คำเตือนคลิปทั้งหมดนะครับผมทำขึ้นเพื่อเล่าถึงประวัติของตัวละครในจักรวาลของ Mobile Suit Gundam ตามหัวข้อของคลิปที่ออกไปในแต่ละช่วง ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมรวบรวมจากวิกิและข้อมูลจากในอนิเมะซีรีส์รวมถึงมีการใส่ความคิดเห็นบางส่วนของผมลงไปในเนื้อหาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อหามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะก่อนอื่นเลยผมก็ขอกดคนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับแล้วก็มา enjoy กันเลย
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง TimePlay Gatling และผมคุณอานนท์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นของ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ใน episode ที่ 10 ครับ ในตอนที่ 10 นี้นะครับนับได้ว่าเป็นตอนที่ผมทำคลิปได้ยากที่สุดเลยครับ เนื่องด้วยในตอนนี้เองเนี่ยมันไม่ได้มีฉากต่อสู้ที่ตื่นเต้นอะไรเลย ที่จะเล่าเป็นประเด็นหลักได้ และด้วยไม่มีฉากต่อสู้เลย ผมก็อาจจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับตอนนี้มากนักนะครับ แต่ทว่ามันดันมี keyword เพิ่มมาอีกเพียบเลยครับ ทั้งตัวละคร องค์กร Mobile Suit รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เรียกได้ว่าอะไรกันวะเนี่ย กูงงไปหมดแล้วกับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ตอนที่ 10 ความคิดที่หมุนเวียน โดยไทม์ไลน์นะครับใน episode ที่ 10 เนี่ยมันจะห่างจากตอนที่ 9 อยู่ถึง 2 สัปดาห์ หรือ 16 วันกับอีก 12 ชั่วโมง ตามที่ซูเลต้าคุยกับเชดริกครับ ซึ่งในช่วงครึ่งตอนแรกในส่วนของมิโอริเน่ได้เดินทางไปเพื่อคุยเกี่ยวกับแผนทางธุรกิจนะฮะกับคุณพ่อ โดยมีการนำเอา Gundam ariel ไปด้วย ซึ่งน่าจะเอาไปซ่อมนะฮะในส่วนของที่ได้รับความเสียหายจาก episode ก่อนหน้านั่นเองครับ ในตอนนี้นะครับยังคงว่าด้วยเรื่องของบริษัทกันดั้มที่มีการทดลองการใช้ขาเทียมกันซึ่งการทดลองนี้นะครับก็ประสบผลสำเร็จ ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์แรกเลยก็ว่าได้นะครับของบริษัทกันดั้มซึ่งเนื้อหาหลังจากตรงนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนในการหาสถานที่ในการถ่ายทำ PV ตัวใหม่ ซึ่งน้องซูเลต้าก็ได้ทำการปลดล็อกนะฮะเล่นมุกตลกให้เพื่อนขำได้สำเร็จครับ ซึ่งประเด็นในส่วนของบริษัทกันดั้มกับทางทีมหอโลกมันก็คงจะมีเท่านี้เนี่ยแหละฮะใน episode นี้ เราจะได้เห็นมุมที่ดีนะฮะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราได้เห็นระหว่างเดลลิงกับมิโอริเน่หรือน้องหัวขาวของเรานั่นเอง เป็นการที่น้องมิโอริเน่นะฮะได้ทำการตอบคำถามนะฮะถึงแผนการธุรกิจ โดยเดลลิงเนี่ยจะคอยเป็นโค้ชนะฮะให้คำแนะนำแก่ลูกสาวครับ โดยจะมีทั้งการคอยแนะนำนะฮะการให้ข้อควรระวัง รวมถึงชมในส่วนที่ดีของแผนการธุรกิจของมิโอริเน่ด้วยนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เนื้อเรื่องเนี่ยพยายามจะส่ง message ให้กับผู้ชมอย่างเรานะฮะเป็น message บางอย่างเกี่ยวกับตัวละครนะครับที่เปรียบได้กับเป็น king ของเรื่องนี้ในตอนนี้อย่างเดลลิงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนยังไงกันแน่นะฮะ กลุ่มคนนะฮะที่รับจ้างพามิโอลิเน่ไปโลกนะฮะที่เราจะเห็นตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับมาจากองค์กรใหม่ที่ปรากฏตัวในตอนนี้และมีการพูดถึงในตอนนี้นั่นก็คือสมาพันธ์สภาอวกาศครับทางสมาพันธ์นะครับได้มีการสอดส่องนะฮะเอาเป็นว่าสอดส่องละกันสอดส่องเฉยๆยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าทางสมาพันธ์อวกาศคือองค์กรแบบไหนมีจุดประสงค์อะไรและจะเข้ามามีส่วนในเนื้อเรื่องในอนาคตยังไงอันนี้เนี่ยผมก็ยังเดาไม่ออกจริงๆนะครับคือแบบว่าเฮ้ยอยู่ๆก็เป็นสมาพันธ์อวกาศเหรออะไรอย่างนี้ฮะต้องรอดูจริงๆสำหรับแก๊งนี้นะครับ ใน episode ที่ 10 นะฮะเราจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งเป็นฉากของโลกนั่นเองครับโลกนะฮะเป็นในส่วนของพื้นที่รกร้างครับซึ่งจากในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยในตอนที่ 4 ในฉากประท้วงในทีวีเราจะเห็นโลกที่เป็นในส่วนของเมืองใหญ่ครับซึ่งมันจะมีการเฉลยต่อมาว่าพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่มีผู้คนอาศัยนะครับแต่ทว่ากลับเป็นที่ตั้งของกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งแทนนั่นเองครับทหารชาวโลกกลุ่มนี้นะครับเหมือนจะมีหัวหน้าชื่อนาจิซึ่งทหารกลุ่มนี้นะฮะได้ติดต่อกับทางเชดดิกฮะถึงแผนการที่จะทำนั่นก็คือการลอบสังหารเดลลิงนั่นเองครับโดยการติดต่อเนี่ยจะมีตัวกลางนั่นก็คือนิกะนั่นเองครับและดูเหมือนว่านิกะเนี่ยจะเป็นลูกเลี้ยงนะฮะหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้แหละของนาจิด้วยนั่นเองครับ โดยแผนการที่จะสังหารเดลลิงในครั้งนี้นะครับจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างตระกูลเจทเทริกกับตระกูลเซเนลี่ซึ่งเดลลิงนะครับมีกำหนดการในการเดินทางไปที่โรงงานแพลนเควตาโรงงานใหญ่ของทางเบเนริกกรุ๊ปนั่นเองครับโดยที่จะให้เจทเทริกเนี่ยดูแลทางด้านของในส่วนของการลาดตระเวนซึ่งแน่นอนครับทางฝั่งนั้นเนี่ยได้เตรียมการที่จะหักหลังเดลลิงอยู่แล้วคือทางฝั่งเจทเทริกนะฮะจะทำการเปิดช่องโหว่ให้ทางกองกำลังทหารจากเอิร์ธเทรียนกลุ่มเมื่อกี้เนี่ยแหละครับที่เชดดิกดีลมาบุกเข้าไปนั่นเองครับก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างเจทเทริกกับตระกูลเซเนลี่นะซึ่งในตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไทม์ไลน์มันห่างกัน2สัปดาห์ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรีบเล่าไปหน่อยโดยที่มันจะมีการบอกไปแล้วล่ะฮะว่ากูเอลเนี่ยหลังจาก episode ที่แล้วที่เขาต้องออกจากโรงเรียนตอนนี้กูเอลไปไหนเราได้รู้เลยครับคือกูเอลเนี่ยถูกส่งไปทำงานก่อสร้างนะฮะประมาณว่าเป็นวิศวกรเป็นช่างอะไรอย่างนี้โดยยานที่กูเอลกำลังทำงานอยู่นะคือยานที่จะเข้าไปที่โรงงานแพลนเคอร์ต้านั่นแหละครับและนี่นะฮะสำหรับตัวผมเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่คุณพ่อส่งกูเอลไปทำงานที่นั่นก็ได้อาจเพราะส่งไปเป็น spy ส่งไปตลบหลังหรืออาจจะส่งไปตายอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้จริงๆนะครับซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกกังวลใน episode ต่อไปมากครับว่าชะตากรรมของกูเอลเนี่ยในตอนหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งฉากท้ายๆเราจะได้เห็นคุณแม่ของน้องซูเรต้านะฮะน่าจะอยู่ที่แพนเคต้าด้วยเหมือนจะดักรอพบเดลลิงอยู่ซึ่งคุณแม่เนี่ยอยู่ตรงนั้นทำไมอยู่ได้ยังไงแล้วคุณแม่อยู่ฝ่ายไหนกันแน่อันนี้ก็ตอบยากเหมือนกันนะฮะ ตัดมาทางด้านของโรงเรียนกันบ้างนะครับ อย่างที่บอก episode นี้เนี่ยเป็น episode ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมาก เอรันหรือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 5 ก็ได้กลับมาที่โรงเรียนแล้วนะครับ จะบอกว่ากลับก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่ามาสวมรอยแทนเอรันหมายเลข 4 ที่ถูกเก็บไปเมื่อหลายตอนที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าหมายเลข 5 เนี่ยก็มาหาซูเลต้าครับ แผนต่อไปของทางบริษัทเพนะครับก็มาไม้เดิม คือเข้าทางซูเลต้าโดยคราวนี้จะทำการยุให้น้องซูเลต้าเนี่ยผิดใจนะครับกับน้องมิโอริเน่หรือน้องหัวขาว ซึ่งเหมือนจะทำสำเร็จด้วยครับเพราะว่าน้องซูเลต้าของเรานะครับยังไงเนี่ยมันก็คือน้องซูเลต้าเนาะเหนื่อยใจจริงๆเลยนะครับโดยที่เอรันคนใหม่เนี่ยนิสัยและสันดานจะเหมือนกับเอรันตัวจริงเลยครับนั่นก็ไม่แปลกเลยฮะที่บริษัทเพลย์เนี่ยจะเลือกเอาเอรันคนนี้มาทำงานทรงๆแบบนี้นะครับประเด็นต่อมานะครับน่าจะเป็นประเด็นที่เรียกว่าเป็นที่น่าสนใจที่สุดของ episode นี้แล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะมาหลังจากเครดิตก็เถอะรวมถึงนะครับเป็นประเด็นที่ทำให้ผมเนี่ยกังวลในอนาคตของเจ้ากูเอลที่ผมพูดไปเมื่อกี้ด้วยนั่นก็คือประเด็นของแม่มดจากดาวโลกหลังเครดิตนะครับเราจะได้เห็นถึงการเข้าชิงยานที่กูเอลเนี่ยโดยสารมาครับโดยหุ่น2ตัวในนั้นเนี่ยจะเป็นกันดั้มตัวใหม่แล้วก็คือกันดั้มรูบิสโตรนและกันดั้มรูบิสอูล อูลหรือ UR อันนี้ผมอ่านไม่ออกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าผมออกเสียงผิดไปก็ขออภัยด้วยแต่ผมเชื่อว่าตอนหน้าเนี่ยเขาน่าจะบอกชื่อนะฮะโดยนักบินนะฮะจะเป็นตัวละครใหม่2แม่มดอย่างโซฟีและโนเรอาครับโดยกลุ่มทหารปริศนานี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยชื่อในตอนนี้นะฮะก็คือพวกเขาคือกลุ่มรุ่งอรุณแห่งโฟลนั่นเองครับโฟลเนี่ยมันคือโฟลภาคเซต้าหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเอาอะไรแบบมาตั้งชื่อนะฮะอาจจะเป็นการ reference ถึงเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าโฟลเนี่ยถ้าพูดถึงกันดั้มมันก็นึกได้คนเดียวนะฮะนั่นก็คือโฟลจากภาคเซต้านั่นเองครับ กันดั้มในตอนนี้ที่โผล่มาใหม่2ตัวนะครับผมเนี่ยมีความสนใจมันอย่างมากนะถึงแม้ว่าหน้าตาของมันตอน pre-order เนี่ยมันจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ผมคิดว่ากันดั้ม2ตัวนี้เนี่ยน่าจะต้องมีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนครับผมไม่มั่นใจว่ากันดั้ม2ตัวนี้เนี่ยคือกันดั้มที่มาจากข้อมูลที่หลุดไปของฝั่งออกเอิร์ธในตอนที่0หรือเป็นการกู้ซากของกันดั้ม Mass Product ในตอนที่0และเอาไปต่อยอดหรือเปล่าเราก็มาดูเอาตอนหน้านะครับว่ามันจะมีการเฉลยไหมเกี่ยวกับที่มาที่ไปของกันดั้ม2เครื่องนี้ ประเด็นสุดท้ายที่จะพูดไม่ได้นะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ก็ยังงงๆอยู่นั่นก็คือแผนการของเชดริกครับเป้าหมายที่แท้จริงของเชดริกเนี่ยถือว่ามีความทะเยอทะยานอย่างมากครับโดยมีการเปิดเผยเองเลยจากเจ้าตัวนั่นก็คือกำจัดเบเนริกกรุ๊ปนั่นเองครับซึ่งแผนการของเชดริกเนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่าและแผนการของเขาเนี่ยมันจะดำเนินการในทิศทางไหนต่อนะครับจะเป็นการทำตามที่พ่อเขาสั่งหรือจะเป็นการตลบหลังพ่อเขาไหม ทำไปเพื่ออะไร ต้องการมิโอริเน่หรือทำตามคำสั่งของตระกูลของเขา หรือมีเป้าหมายส่วนตัวที่เราคาดไม่ถึง อันนี้ก็ตอบยากเหมือนกันครับ เป็น episode หนึ่งที่ผมเองเนี่ยก็สรุปอะไรไม่ได้เลยนะครับ คงจะต้องไปรอ episode ต่อไป episode ที่ 11 12 13 นะครับในการเฉลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าผมเองเนี่ยงงไปหมดแล้ว เป็น episode หนึ่งที่มีการเปิดประเด็นออกมาเยอะมากๆครับ แล้วก็มีการพูดถึงอะไรที่ค้างคาให้เราติดตามได้ใน episode ต่อไป แต่ว่า episode นี้ก็อย่างที่บอก งงจริงๆครับ ประเด็นที่ผมรวบรวมมาก็มีเท่านี้แหละครับ episode นี้จบไปพร้อมกับคำถามมากมาย กลุ่มฝั่งฝ่ายมีเยอะขึ้น พวกใครเป็นใครก็งงจริงๆครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมขอตั้งแค่คำถามดีกว่านะฮะ คงไม่เดาอะไรไปมากกว่านี้ดีกว่า เพราะกันดั้มภาคนี้มันค่อนข้างที่จะหักมุมแบบสุดทางครับ ผมขออยู่ฝั่งนั่งรอติดตามตอนหน้าดีกว่านะครับ แต่ว่านอกเหนือจากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมเองก็แอบเซ็งน้องซูเลต้านะฮะ เพราะว่าตั้งแต่ episode ที่ 1 จนตอนนี้น้องซูเลต้าก็คือน้องซูเลต้าครับ ดูทรงแล้วความใสซื่อของน้องเนี่ยจะไม่มีการพัฒนาอะไรขึ้นเลย ซึ่งผมเนี่ยกังวลนะฮะว่าความใสซื่อจนเกินไปของน้องซูเลต้าเนี่ยจะทำให้ปมเรื่องในภายหลังในอนาคตเกิดความชิบหาย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะกังวลมากๆเลยแหละครับกับน้องซูเลต้าหรือนางเอกของเราครับ ก่อนจากกันไปผมเห็นในเฟซนะครับมีโพสต์หนึ่งเนี่ยเขามีการพูดว่าน้องโซฟีนะครับแล้วก็น้องโนเรอานะฮะมีความคล้ายคลึงกับ2นักบินกันดั้มที่เป็นพระเอกในกันดั้มภาคแรกๆอย่างอามูโร่และคามิลครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนนะการดีไซน์ character เนี่ยทั้งสีผมสีตาอะไรเงี้ยมีความคล้ายคลึงกับทั้งอามูโร่และคามิลอย่างมากเลยครับสำหรับ2ตัวละครนี้ ซึ่งคนที่สังเกตเนี่ยผมว่าเขาช่างสังเกตจริงๆนะ และผมคิดว่ามันน่าจะเป็นความตั้งใจมากกว่าความบังเอิญนะครับ เพราะผมรู้สึกว่า Mobile Suit Gundam ภาคนี้เนี่ยมันมีการใส่อะไรที่เป็น Easter egg หรือเป็นการคารวะต้นฉบับอยู่เยอะเลยแหละครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง Time Bakery กับ The Wish for Mercury episode ที่ 10 ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน อาจจะยาวนิดนึง ประเด็นมันเยอะมากๆครับ ใครที่งงแบบผม และใครที่อยากจะเดาอะไรก็อย่าลืมมาเดาให้ผมฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อน กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย สวัสดีครับ